3 ที่นะครับ
พี่น้องเกษตรกรไทยครับ กราบเรียนท่าน
ลำที่สองที่จะเข้ามาบริเวณพื้นที่ครับ เราก็ได้ประสานทางด่านตรวจประมงครับเข้า ทำการเทียบ เรือ
ก็ขออนุญาต เรียนชี้แจงที่ไปที่มาให้ทุกท่าน ได้รับทราบนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่าในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเรา มีการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตร เป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระเทียมเหมือนที่ทุกท่านเห็นนี้ แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์แช่แข็งก็มี ต่อเรื่องดังกล่าวนี้ส่งผลกระทบให้พี่น้อง เกษตรกรไทย ได้รับความเดือดร้อน จึงร้องเรียนไปที่รัฐบาล ฝ่ายกฎหมายเราได้ให้คำแนะนำไปแล้วว่า เราอาจจะต้องลงบันทึกประจำวัน แล้วก็อาจจะต้องแจ้งความดำเนินคดี ในฐานที่ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ อันนี้ฝ่ายกฎหมายเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับ เพราะว่าเป็นการขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้ครับ แต่เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมาย